บอกเลยว่าตรงเนี้ยคือฝ้าพังเว้ยดูดิ
เออเออนี่ค่ะ
เนี่ยดูหลักฐานเลยว่าฝ้าพังคือเป็นฝีมือ
ของแมว
ของคนที่นอนอยู่ตรงเนี้ย
ยี่
จ้า
ยังยังยัง
เฮ้ยกลัวจัง
ยังไม่ทันเปิดเลย
กลัว
เอาลองดูดิมีอะไร
เออกลัว เฮ้ยมันดึงออกไม่ได้ว่ะ มันดึง เฮ้ยไม่งูงูจริง
อะไร จริงเหรอไม่รู้จริงเหรอ
งู
จริงจัง
งู
ไอ้น้องเคยดู
เฮ้ยไม่เอาไม่กลัว
งู งูจริงๆงูพูดจริงๆ
เฮ้ยลูกใหญ่กูดูทำไมอะ คนนึงอะไอฟิตัวสูงเนี่ยน่าจะเห็น
ฟิว เออพี่ลองดูดิมีอะไรบ้าง
ดูแล้วแต่ก่อนออกคลิปคนเดียวไม่เรียกกูอะ
ไหนลองดูดิลองดูดิเนี่ยเนี่ยข้างหน้าเนี่ยแล้วมันจะสูงไปไหนล่ะไอ้เหี้ยคนนั้นอ่ะ
ไหนอะ
ข้างหลัง
เห็นใช่ไหม
กูแย่